สวัสดีเด้อจ้า พ่อพ่อแม่แม่เอฟซี โอ้ย มาแล้ว มื้อหนึ่งให้พ่อมันถ่ายให้กลับหัวเด้อพี่น้อง เจ้าของก็ใกล้ถ่ายกลับหัวนำแหละ สวัสดีจ้า เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามนะจ้า สวัสดีจ้า ช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้า เป็นช่องน้อยๆ ขอให้พ่อกับแม่ฮักเด็กน้อย แล้วก็กดติดตามได้ด้วยจ้าเด้อ เบิ่งโลดนะ เบิ่ง ตื่นมาก็ม่วน เอ๊ะ เอ๊ะ ข้างในเล่นกันอาละวาดกันละ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ช่อง ป.รักแมว channel เด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากนำได้จ้ะ มื้อนี้บ่ปล่อยขุนศึกออกไปข้างนอกเด้อจ้ะ อยู่ข้างในเดี๋ยวนี้เขาฮ้องเข้าบ้านแล้วจ้ะ นี่จ้ะ เล่นเมื่อยแล้วก็มากิน นี่ก็ปล่อยไปข้างนอกมาเนี่ย เข้ามาก็เมื่อยแห้งๆ นี่ นะ เบิ่งเนาะพี่น้อง อยู่นำเขาไปซุมื้อก็ผูกพันก็ฮักเขาเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย ฮักแฮง เนี่ย ไปไสก็คิดฮอดแต่เขาได้นะ นี่ใบเฟิร์นนี่ เพิ่นเป็นหยังบุ เป็นหวัดหรืออิหยังเนาะ นี่ก็ไปแต่เช้ามาเนี่ย นี่ ว่าเพิ่นปล่อยเลยนี่ ปล่อยออกไปเที่ยวแต่เช้า ไปหยุ่มกันหยุ่มกันแล้ว ไปเล่นไม้กวาดอีกแล้ว ไปเล่นไม้ถูพื้นพ่ออีกแล้ว แล้วก็ถืกตี ดึงมือละเส้นสองเส้น โอ้ย พ่อเพิ่นก็ดีดีมาห้อยไว้มึงเนี่ย แน่ แน่ เอ้ย นี่ก็พัวเอาคนละบาทสองบาทดอก อยู่นำกันเบิดมื้อยังค่ำบ่ถือกัน เอ้ย เดี๋ยวก็คนละปาบสองปาบเขาให้ นี่ นอนกันเลี้ยงไรฝ้ายแล้วนะ อ่ะ นี่จ้ะ เอา มื้อนี้ลายแดงก็อยู่ใกล้ลูกได้มื้อ <laughs> อยู่ใกล้ดำน้อยได้ ดำน้อยเป็นลูกลายแดงเด้อจ้ะ นี่กับสลิดนี่ <laughs> สลิดบ่แม่นลูกของอันบุญรอดเด้อจ้ะ แต่ว่าไปอยู่นำบุญรอด กินแต่นมเขา เออ แม่เพิ่นบ่ไปใกล้แม่เพิ่น อันนี้ลูกบุญรอด โน่นน่ะ ลายเทาโน่นก็ลูกบุญรอดนั่นน่ะ ที่เทานั่นน่ะ ดำกับสลิดนี่เป็นลูกลายแดงเนี่ย เนี่ย นี่จ้ะ ตื่นเช้ามาเพิ่นพากันม่วนม่วน เพิ่นแล่นไล่กันหยอกกัน คิดยากแต่หน้าฝนนะพี่น้อง ฝน ไอฝนเข้ามานี่ เอ้ย หวัดแมวนี่กระจายหมดเลย สิเฮ็ดจั่งใดดีน้อ เอาเข้าบ้านเบิดก็บ่ได้เด้พี่น้อง บ้านก็บ่มีหม่องอยู่คือกัน ต้องเตรียมยาเขียวไว้หลายๆ หน้าฝนมาปีใดปีนั้นนั่งว่า รักษาลูกเนี่ย โอ้ นั่งเฝ้า นั่งอยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง เบิดมื้อ ว่าแต่ตัวใดเป็นหนักนี่ฉีด เอาอันยาเขียวมาใส่ปั๊มๆ ให้กินอย่างเดียว ตอนปีแรกๆ เฮาบ่รู้เนาะว่ายาอีหยังอันรักษาได้ พี่น้องเอ้ย ไปหาหมอตัวแรกเบิดเงิน เบิดคะแนน คะแนนบ่มีบาดเนี่ย บ่มีคะแนนให้ โอ้ย ก็เลยถามเพิ่นว่า อีหยังรักษาได้เนาะ บาดนี้หมู่ที่เขาเลี้ยงแมวอยู่แล้ว เพิ่นเลยบอกว่า ยาเขียวตราใบโพธิ์ ท่านว่า เอามาบดๆ ใส่น้ำหรือบ่ก็ให้เขาใส่ บดใส่อาหารเปียก พี่น้องเอ้ย ลูกเป็นไข้เนาะ มันสิกินก็บ่ได้ น้ำลายก็ไหล เฮาก็จักสิเฮ็ดจั่งใด บดใส่น้ำแล้วฉีดเอาแหละ ปืดเอา ปืดเอา เอา คือมานอนท้อตกแต่แต่จั่งซี้นี่ ฮะ ฮะลูกหล่ะ <laughs> ขึ้นมานอนพี้ โอ้ย คำลูกแก้ว เอา เป็นจั่งใด ขาติดเป็นจั่งใดนั่น นั่น เอา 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 <laughs> เอา บ่มีมือสู้เขาแล้วบัดเนี่ย ฮะ สู้เขาบ่ได้แล้วบัดนี้ เอ้ย <laughs> ดำหน่อย เนี่ย ดำน้อยเอ้ย เอ้ย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าพี่น้อง ซอยกันนะจ้า ฮักเด็กน้อยก็ติดตามเด็กน้อยได้จ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะจ้า นี่ เฮาก็เป็นช่องน้อยๆ ป.รักแมว channel เด้อจ้า พี่น้องจ้า ขอฝากไว้นำแน่เด้อจ้าเด้อ นี่ เอ้า ใบเฟิร์นเป็นหยังคือนั่งกินจั่งซั้น เบิ่งอาการก่อนนะ เป็นจั่งใด อ๋อ แมวเพิ่นสินั่งกินจั่งซี้บ่จ้ะ นึกว่าปวดท้อง เล่นเมียแล้วก็หิวแล้วก็กินตั๊ว คราวเดียวบ่เหลือ บ่เหลือเด้อพี่น้อง ลายแดงนี่ ว่าแต่แม่จ้องหน้าแน่นะ แล่นหนีโลด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ้ะ สิขอปิดคลิปด้วยจ้ะเด้อ ก็กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กดกระดิ่งสำหรับการติดตาม ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ให้อยู่นำลูกนำหลานไปโดนๆ ด้วยจ้ะ แล้วก็เฮงๆ ปังๆ ตลอดปี แล้วก็ตลอดไปด้วยจ้าพี่น้อง ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะเด้อ ช่องน้อยๆ ด้วยจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ จ้า